ไม่มือ
โอ้ย โอ้โห นกเต็มเลยว่ะ
เฮ้ยขี้นกหรือว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้
กล้านั่งแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มันมาลุมเลยนะแก
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราก็มาแวะที่เดิมนะคะ เราตั้งใจว่าจะไปนั่งกินน้ำแข็งใสนะคะ แต่เผอิญว่าร้านเขาปิดค่ะ ก็เลยมาแวะซื้ออาหารทะเลกินกัน สไตล์ลูกทุ่งเลยดูดิ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันตรงนู้น มี crawfish นะคะ 5 พาว 21 เหรียญ 60 เซนต์เนาะ พาวละ 3 เหรียญ 99 นะคะ
Fried shrimp and Co
อันนี้เป็นเมนูนะคะ
Combo Basket
อ๋อ โอเค
แล้วก็พริกอะไรเอาอะไรเอา hush puppy เนาะ hush puppy มากินกับ
Hush Puppy คืออะไร
เฟรนช์ฟรายเนาะโคสลอไม่เอาเนาะกินยาก hush puppy ก็เป็นลูกกลมๆที่เป็นเหมือนเค้ก corn อะ corn cake แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆทอดอะ
อ่าฮะ อ๋อ เออเออน่าลองป๊อปคอร์น
เออเออเอา popcorn shrimp แล้วก็เนี่ยเอานี่แหละ
shrimp กุ้ง
combo basket นี่แหละได้ทั้งกุ้งได้ทั้งอันนี้ได้ปลา
อ่าโอเค โอ้ย โอ้โห นกเต็มเลยว่ะ
เฮ้ยขี้นกหรือว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้
กล้านั่งแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มันมาลุมเลยนะแกเปิด กล่องเลยเนี่ย ว่าจะไปนั่งดูมือ
เออ โอ้ยไม่นั่งไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอกดูท่าแล้ว
ดูท่าทางจะมีขี้นก
ไม่รอดละ
<laughs> นี่ ตอนแรกเราจะมานั่งกินตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ไหวแล้วดูดิ
มันฉี่มาก
นกมันขี้เต็มไปหมดเลย <laughs> ไปหาที่กินข้างบนนู้นดีกว่า ลองเข้าไปเนาะ เรายังไม่เคยมานะคะ
เออ
ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองเข้าไปที่ในนี้นะคะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราไปหรือเปล่าเราหลงมาแล้ว speed limit 20อย่าเกินนะคะ
ค่ะ ขับแค่ 15เองอะ
นี่ค่ะ
นี่อะไรคะสกายไล
Skyline Drive แล้วเราจอดได้ไหมล่ะ
เห็น อันนี้เขาจอดทำอะไรกัน
ก็ไม่รู้อ่ะ นี่ไงมันก็มีเก้าอี้เป็นจุดๆอยู่นะ ถ้าเขาจอดได้เราก็คงจอดได้มั้ง
เขาจอดทำอะไรวะ
ตกปลาไง
ตกวิ่งไปตกตรงนู้นอ่ะนะ
เออเขาก็ลงไปจอดกันตกตรงนู้นนะนี่ไงเก้าอี้มีตั้งหลายตัวจอดดูซิแก
โอ้เขามีการ นี่นะคะเราขับมา จากทางเข้าเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแล้วก็มันจะมีเก้าอี้อยู่ตามทางตลอดเลยนะ มันดู
วันนี้มันไม่ค่อยร้อนน่าจะนั่งกินได้อยู่เนาะ
น่านั่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันตรงนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ที่เราซื้อมาเมื่อกี้เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ20
อันนี้คือ 22 23 เหรียญ
โอเค 23 เหรียญมีอะไร
ทอน 2 บาท
อันนี้คืออะไรอ่ะ ป๊อปคอร์นกุ้ง โอ้ว้าว
And combo have a shrimp and have fish and
เขาจะกินกับ ranch ใช่ไหมอันเนี้ย
เขาให้ ranch มาสองอันน้ำจิ้มนะคะสองอัน
อือหือ
แล้วก็
ว้าว
ไปก่อนนะคะ grill ค่ะ
หน้าตาดีมากๆค่ะ
หน้าตาดูดีใช่ไหม แล้
โอ้โห
วอ้าว
เดี๋ยวก่อน
มันให้เยอะขนาดนี้อ่ะ
ทำไมมันให้มาสองอันน่ะ
อ๋อมันนึกว่าเรามาสองคน แล้วก็เลยสั่งสองชุดว่าเนาะ
มีหน้าทำไม20กว่าเหรียญ
20 กว่าเหรียญเออ
เออ งงเหมือนกัน
เอาทีนี้กินสนั่นเลยค่ะป๊อปคอร์นทั้งกุ้งทั้ง
ไม่ จริงๆนะเราสั่งที่เดียวมันก็ควรจะเป็นเท่าไหร่แก
ก็8 บาท
18 บาท แล้วก็ไอ้นี่อีก
อือฮึอันนี้อีก4 บาท
เฮ้ยถูกแล้วอันนี้12ไม่ใช่เหรอ
นี่4 บาทเนี่ยที่บอกว่านี่นะ
เออใช่ว่ะ
เอ๊ะทำไมมันคิดเยอะไม่ว่าเลยเนาะ คือกระเจี๊ยบ
นี่โอกรานะคะ
มันเป็นกระเจี๊ยบชุบแป้งทอด
มันเป็นกระเจี๊ยบ ใช่ค่ะ ที่เนี่ยผัก
กระเจี๊ยบใช่ไหมกระเจี๊ยบแขกเหรอ
ค่ะ กระเจี๊ยบมันมีแขกมีไทยด้วยเหรอ
อืม
กินค่ะอุ้ยกุ้งตัวใหญ่นะนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ ที่ในบาสเกตนั่นน่ะ
อันนั้นก็คือป๊อปคอร์นกุ้งน้อยๆเนาะ
เออ ดูดูดูกุ้งตัวนี้ใหญ่มาก
แล้วก็
กุ้งใหญ่มากเลยค่ะ
ปลาทอดค่ะ ค่ะปลาทอด
Hush Puppy คืออะไรนะ
ฝรั่งเนี่ย ง่ายๆก็เป็น แป้งข้าวโพด อือฮึ ผสม
พูดดัง
แป้งข้าวโพดผสมอะไรอะปั้นเป็นก้อนๆอะค่ะแล้วก็ทอดอะมันก็มี พริกมีเครื่องเขาอะ
อืม โอกล้าอร่อยค่ะ โอกล้ากระเจี๊ยบแขก
มัน
ซอสเขาจืดๆอ่ะ
อืม ก็เค็มนิด
บรรยากาศดีๆค่ะ วิวข้างหน้าเป็นวิวทะเลนะคะ เดี๋ยวให้ดู นั่งอยู่ข้างถนนนะตอนเนี้ย ข้างหน้าเป็นวิวทะเลค่ะ
สวยมากนู่นนะคะอะไรนะตรงนู้นที่ว่าอะไรนะ
ดูค่ะ เนี่ยเป็นถนนที่แบบ
น้อย
ตรงนู้นนะคะ เป็น Texas Dike ที่เราเคยมาทำคลิปแหล่งตกปลาตกปูกันนะคะ ที่เราไปกินอะไรอะมะม่วงเสียบไม้ราดซอสมะม่วงราดซอสอะแล้วดู อันนี้เป็นข้างหลัง ดูดิ น่าวิ่งเล่นมากเลยสนามหญ้าเนี่ยกลิ้งเล่นกลิ้งไว้
อืม
เขาจะมีเก้าอี้แบบนี้วางไว้ข้างทางแบบ
เหมือนมีคนบริจาคเนาะเนี่ยเขียนชื่อเขียนอะไรไว้ด้วย
ประปรายอ่ะเออ ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ เค็มไปนิดนึงนะ เค็มไหม
ได้น้ำยำซะหน่อยเนาะโอ้ยไหนละ
จะรู้สึกเค็มไหม
ฉันเดี๋ยวนี้ฉันอร่อยอ่ะ เมื่อก่อนฉันเค็ม เป็นฝรั่งไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนมาอเมริกาใหม่ๆกินไม่ได้นะคะของทอดของไก่ทอดที่นี่ก็เค็มซอสเสร็จไส้กรอก
แต่ว่าแกไปกินร้านอาหารบ่อยไงใช่ไหม
เค็มหมด อืม
ของฉันไม่ค่อยได้กินร้านอาหารนะ ส่วนใหญ่ก็จะทำอาหารกินเองอะนะ
เมื่อก่อนนี่กินไม่ได้เค็ม KFC ที่นี่กินไม่ได้ไก่ทอดอะไรไม่รู้เค็มไปหมดเลย
เออ เค็มอ่ะ ไม่แพงนะ ถ้ามากินที่ร้านก็ ละบาสเกตมาประมาณเท่าไหร่15 เหรียญได้มั้งเนาะ อันนี้แค่8 เหรียญ โอ้ดูดีดูดิวิว เค็มเค็มแก
แล้ว มีทั้งรู้สึกเต็มเลยอ่ะ
เค็มมาก ตรงนู้นนะคะเป็นโรงกลั่นน้ำมันนะคะของแถบนี้ Texas City Dike เนี่ยมันจะเป็นติดกับ มันจะอยู่ในโซนเมือง Texas City อะค่ะ Texas City นี่ก็จะเป็นเมืองที่มีอุตสาหกรรมบ่อน้ำมันเยอะที่สุดเลยค่ะ
บ่อน้ำมันแข่งน้ำมันอือฮึ
ในอเมริกาเลยนะคะ กินอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะย้ายไปต่อ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็น one way นะเราจะขับย้อนศรไปไม่ได้นะ จริงป่ะย้อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ one way one way
ถนนที่เราขับตรงนี้มันก็เหมือนเป็นสันเขื่อนนะคะ โอ้สวย
ฮะ
สวย สวยมาก ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยอะค่ะ ยามเย็น แดดร่มลมตก นี่เป็น
ค่ะ
lighthouse นะคะ
ไหนเล่าดิก็อะไรประมาณนี้เนาะ
ประภาคาร เดินดูรอบๆเลย มันก็เล็กๆกันนะ แต่ว่าดูวิว โอ้เขามีแผนที่มีอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้น่าจะนานแล้วนะเขตอันนี้นะ
นานมากเลยเนาะ
ระดับน้ำสูงมากเลยครับว่า อ๋อ เขาก็เลยสร้างเขื่อนไว้อะนะคะ ประ
โอ้นี่ดูดิเนาะ
ตูน้ำอะ กั้นน้ำไว้ได้เยอะพอสมควร เนี่ยประตูน้ำเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงจุดไหน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> งง
ขอบคุณค่ะไก
<laughs>
ไม่เชื่อ
ไก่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 
อ๋อ egret นี่มันคือชื่อนกเหรอ great egret มัน
อ๋อ นกพิลิแกนมันมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน มีปากแบะ ปากแหลม ปากบึน
ใช่ที่ไหนคนละนกนกเพแค่อันบน
<laughs> เหรอ
อันล่างคนละนก
เออ มีแรดคูน มีเป็ด เป็ดก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ นกเป็ดน้ำอ่ะ มีงูด้วย เห็นไหมเห็นงูไหมมี โอ้ นี่ ตอนที่น้ำท่วมตอนนั้นน่ะโอ้โห
ใช่ใช่ ตรงนี้ไงนะเนาะ
จุดที่เรายืนเนี่ยนะคะ
โอ้
อันที่เรายืนเนี่ยนะคะ เนี่ย
โอ้ตอน
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ